ปลายปีนี้หลายราศีดวงกำลังดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็หลายราศีมีเรื่องที่ต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นในคลิปนี้อาจารย์จะมาพยากรณ์ล่วงหน้า เพื่อให้เราทุกคนได้ระมัดระวังตัว แล้วก็วางแผนล่วงหน้าให้ดีที่สุดสำหรับปลายปีนี้เนี่ยอาจารย์พยากรณ์ไว้แล้วมีการจัดอันดับราศีดวงดีสำหรับปลายปีนี้ด้วย กับคลิปนี้ครับจักรพรรดิพยากรณ์ครบทั้ง สิบสอง ราศีครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ชาวลัคนาราศีเมษกันนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษครับ อาจารย์ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เพราะคุณคือราศีที่ดวงดีอันดับหนึ่งในปลายปีนี้ และดวงของคุณเด่นชัดมากๆ เด่นชัดข้อที่หนึ่งคือในปลายปีนี้จะมีผู้คนเข้ามาสนับสนุนคุณเป็นจำนวนมาก ทั้งในเรื่องของการงาน การเงินความรัก แล้วก็สุขภาพ มาดูในเรื่องของการงานก่อน การงานเนี่ยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้คนเข้ามาสนับสนุน ทำให้คนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยนะครับ จะมักมีโอกาสต่างๆเข้ามา และที่สำคัญเนี่ยสำหรับคนที่ทำงานประจำ คนทำงานประจำจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง ในเรื่องของการเงินเนี่ย เนื่องจากว่าดาวพฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชค และทับลัคนาเราพอดี นั่นหมายความว่าทุกๆคนในชาวลัคนาราศีเมษฟังอาจารย์ไว้นะ คุณกำลังจะมีโชคใหญ่ และเป็นโชคที่คุณอยู่เฉยๆ โชคก็วิ่งเข้ามาหา เหมือนพระราชาที่ชี้นิ้วแล้วได้เลย บางครั้งสิ่งที่ขออาจจะได้มากกว่าที่เราขอก็ได้นะครับ ในเรื่องสุขภาพร่างกายเนี่ยนะครับ หลังวันที่ สิบเจ็ด ตุลาเป็นต้นไปร่างกายก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการงานการเงินความรักดีหมดทุกเรื่องยินดีด้วยนะครับ สำหรับหลายๆคนอยากเตรียมตัวรับเนี่ยนะครับ อาจารย์อยากจะบอกว่าดวงจังหวะดีมาแบบนี้ ถ้าคนที่ปรับฐานดวงแล้วจะดีมากๆ สำหรับคนที่ยังไม่ปรับฐานดวง ให้มีตะกรุดปรับฐานดวงติดตัวไว้ รับรองว่าดวงไม่ล้มแน่นอนครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจารย์ต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นชาวลัคนาราศีที่เด่นเรื่องการงาน เด่นอย่างไร อย่างที่หนึ่งเลย คนที่มีกิจการเป็นของตัวเอง เหนื่อยขึ้น หนักขึ้น มีเรื่องที่ต้องจัดการมากยิ่งขึ้น แต่ทุกเรื่องที่เราต้องจัดการเหนื่อยขึ้นนั้นเนี่ย จะทำให้เรามั่นคงมากยิ่งขึ้น สำหรับคนที่ทำงานประจำ มีโอกาสได้เลื่อนขั้น เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง แต่ความรับผิดชอบจะมากยิ่งขึ้น มีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายที่ทำงาน ย้ายที่อยู่อาศัยด้วยแต่อาจารย์มีเรื่องที่ต้องเตือนชาวลัคนาราศีพฤษภว่า มีโอกาสที่จะได้เสียของรัก เสียคนรัก หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมาอาจจะมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นเตรียมตัวเตรียมใจไว้ จากวันนี้จนถึงสิ้นปี มีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ แต่ไม่ต้องไปกลัวไปนะครับ เพราะว่าทุกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดการเสียหายก็จริง แต่บางครั้งการเปลี่ยนแปลงนั้นก็สามารถทำให้เกิดสิ่งดีๆ และโอกาสใหม่ๆในชีวิตของเราเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมีสติเตรียมตัวไว้ให้ดี และมั่นใจได้เลยนะครับว่าต่อจากนี้ทุกการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราดีขึ้นแน่นอนครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนครับ ยินดีด้วยนะครับ เพราะเป็นลัคนาราศีที่ดวงดีเช่นเดียวกันสำหรับอาจารย์แล้วถือว่าเป็นลัคนาราศีที่ดวงดีอันดับสองเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปลายปีนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนมีโชคมีลาภ มีรายได้เพิ่มเข้ามาหลายช่องทาง มีคนสนับสนุนค้ำชูอย่างดี และที่สำคัญคนที่ยังไม่มีคู่ครอง คนที่โสด มีเกณฑ์จะได้คู่ที่เป็นเจ้าคนเจ้าเสน่ห์ และเป็นคนคนนี้จะเข้ามาส่งเสริมเราดีมากๆ คนที่ทำกิจการร้านค้าต่างๆ ถ้ามีหุ้นส่วนในช่วงปลายปีนี้จะส่งเสริมให้เรามีรายได้มากยิ่งขึ้น สิ่งที่อาจารย์อยากจะแนะนำชาวลัคนาราศีเมถุนคือ ถ้าเป็นไปได้จากวันนี้เป็นต้นไปให้คิดหาวิธีการหารายได้เสริม แต่จริงๆแล้วตามพื้นดวงของเราทุกคนแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีเมถุน มีเกณฑ์ที่จะได้รายได้เสริม มีที่มาของรายได้ เกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัว และที่สำคัญรายได้เสริมนี้จะสามารถทำให้เราได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำ หลายๆคนในปลายปีนี้จะสามารถปลดหนี้ปลดสินได้เลยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎครับ ในปลายปีนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ หลังจากที่ชาวลัคนาราศีกรกฎที่ผ่านมาติดต่อกันสองปีที่ดวงหนักเหนื่อยยากลำบาก และมีปัญหารุมเร้าอุปสรรคค่อนข้างเยอะมาก แต่ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วนะครับ ถือเป็นราศีฟ้าเปิดแล้วก็ดวงดีอันดับไหนเดี๋ยวอาจารย์บอกอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฟ้าเปิดแล้ว คำว่าเปิดหมายความว่าอย่างไรในเรื่องของการงานเนี่ยในช่วงปลายปีนี้ในด้านการงาน เรามีโอกาสจะเจองานที่ถูกใจทำแล้วมีความสุขมากยิ่งขึ้น ดวงจะค่อยๆดีมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ได้ดีแบบก้าวกระโดดนะครับ อย่างที่สองคือในเรื่องของการเงิน การเงินก็ค่อยๆขยับขยายมากยิ่งขึ้น แต่โดยรวมเนี่ยถึงแม้ว่าดวงเราจะไม่ได้ดีแบบก้าวกระโดดเหมือนกับทางหลายๆราศี แต่ว่าดวงของเราเนี่ยเป็นดวงที่เกิดความสุขมากที่สุด เนื่องจากว่าเป็นการที่เราเนี่ยได้ผ่านพ้นจากอุปสรรคทั้งหลายมาได้ หลายปัญหาหลายอุปสรรคค่อยๆเคลียร์แล้วก็ลงตัวมากยิ่งขึ้น นั่นหมายความว่าฟ้าเริ่มสดใสโอกาสในชีวิตเริ่มเปิดมากยิ่งขึ้นแล้ว แต่อาจารย์ต้องเตือนเรื่องหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีกรกฎยังมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังนั่นคือเรื่องของ คู่ครอง หุ้นส่วน คู่ครองยังเป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องปวดหัวอยู่ เช่นคนที่มีคู่ คู่ครองของเราอาจจะต้องแยกกันอยู่ อาจจะสุขภาพร่างกายไม่ดี หรือทำตัวเกเรก็ได้นะครับ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยนะครับ อาจจะยังไม่เด่นในเรื่องความรักสักเท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่เป็นสายฝออยากได้แฟนต่างประเทศอาจจะเป็นโอกาสในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นมีโอกาสให้เอาตะกรุดปรับฐานดวงติดตัวไว้ตลอด เพื่อให้ดวงของเราสว่างมากยิ่งขึ้น ดวงไม่ล้มแล้วก็ดวงฟื้นเร็วด้วยนะครับ อาจารย์เพิ่มเติมของชาวลัคนาราศีกรกฎนิดนึงว่าสำหรับคนที่มีศัตรูคู่อาฆาต คนที่มาจ้องทำร้ายเราเนี่ยนะครับ ท้ายสุดแล้วในช่วงนี้เขาจะแพ้ภัยตัวเองนะ เพราะฉะนั้นอุ่นใจได้เลยครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงปลายปีนี้ อาจารย์ต้องบอกอย่างนี้ว่ามีหลายเรื่องที่ต้องเตือน แต่ก่อนอื่นก่อนจะบอกเรื่องต้องเตือนอาจารย์บอกข่าวดีก่อนนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นลัคนาราศีที่มีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภจากบุตรบริวารของเรา เช่น บุตรหลานของเราอาจจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้ หรือบุตรหลานของเราอาจจะบอกว่าต่อไปนี้จะเริ่ม support พ่อกับแม่ หรือคนที่ทำกิจการร้านค้าต่างๆบริวารเนี่ยจะให้คุณนะครับทำงานดีขึ้นทำงานเก่งขึ้นราบรื่นมากยิ่งขึ้น หรือเชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และที่สำคัญชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงปลายปีนี้ ใครเป็นทาสสัตว์เลี้ยงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทาสแมวทาสหมา หรือมี plan ว่าอยากจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในช่วงปลายปีนี้ มีเกณฑ์จะได้เลี้ยงสัตว์ตัวใหม่แน่นอนนะครับ ต่อมาเรื่องที่อาจารย์ต้องเตือนแล้วก็ให้ระมัดระวังนั่นก็คือ มีเกณฑ์ที่จะโดนหุ้นส่วนหักหลังโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลัง โดนโกง หรือแม้กระทั่งคู่ครองของเรายังเป็นคู่ครองที่ไม่ได้มีความสุขกันด้วยกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายๆคู่อาจจะมีการเลิกรากันในช่วงปลายปีนี้ต้องระมัดระวังให้ดี หรือหลายคนเนี่ยที่โสดเนี่ยคนที่เข้ามาจีบเรา คนที่เข้าหาเราดูเหมือนจะเป็นคนดีสุดท้าย เข้ามาแล้วมีเจตนาแอบแฝง หรือเข้ามาแล้วคาดหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากเรา ไม่ใช่แค่คู่รักนะครับ นั่นหมายถึงว่าคนที่เข้ามาที่จะชวนเราร่วมหุ้นลงทุนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงปลายปีนี้เนี่ยถามว่ามีโชคไหม มีแต่มีคนเข้ามาแย่ง เหมือนบุญมีแต่กรรมบัง เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์นะ สิ่งที่อาจารย์อยากจะแนะนำคือหนึ่งทำบุญให้มากอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร สอง มีโอกาสให้กราบไหว้บูชาพญานาค ท่านจะหนุนดวงให้เราเป็นอย่างดี สาม มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่เสมอ อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆ เพราะโดนหักหลังง่ายมากๆ โดนเอาเปรียบง่ายมากๆ ในช่วงนี้ทำคุณคนไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นยึดหลักมีสติมีความเพียรอยู่กับตัวเองและมั่นใจในตัวเองให้มากที่สุดนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันเป็นอีกราศีที่อาจารย์ต้องเตือน เพราะเป็นราศีที่โดนบดบัง คำว่าโดนบดบังคือ หลายๆ ครั้งเวลาที่เราจะตัดสินใจอะไรบางอย่างในช่วงปลายปีนี้มักจะตัดสินใจพลาด การลงทุนมักจะพลาด หรือคบคนก็มักจะดูคนผิดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยนะครับดวงของเราโดนบดบังจริงๆแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีกันเป็นชาวลัคนาราศีที่มีใจที่อดทนมีความเพียรแต่ในใจลึกๆของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวเชื่อคนง่าย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ดวงไม่ค่อยเปิดสักเท่าไหร่นะ พอดวงไม่ค่อยเปิดมันหมายความว่าฟ้าเนี่ยมันไม่ได้สว่างโดนเมฆโดนหมอกปกคลุมอยู่ทำให้เราตัดสินใจหลายๆอย่างพลาด หลายครั้งอาจจะไม่ใช่การตัดสินใจด้วยตัวของเราเอง เช่นเราไปหาหมอหมออาจจะวินิจฉัยโรคเราผิดด้วยซ้ำหรือเราไปทำธุรกรรมอะไรบางอย่างเขาทำเอกสารให้เราผิดแล้วทำให้เราเดือดร้อนตามมาด้วย เรื่องนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่อาจารย์ต้องเตือนเป็นเรื่องแรกๆของชาวลัคนาราศีกันสำหรับเรื่องข่าวดีก็มีนะชาวลัคนาราศีกันในช่วงปลายปีนี้สำหรับคนที่ทำอสังหาริมทรัพย์เรื่องขายรถขายบ้านหรือต้องการจะกู้ซื้อบ้านรวมถึงต้องการที่จะ ขายบ้านขายรถเนี่ยเพื่อมีทุนหรือขายมรดกเนี่ยนะครับในช่วงปลายปีนี้มีลุ้นนะรวมถึงคนที่ต้องการอยากได้บ้านได้รถไปกู้บ้านกู้รถก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัติค่อนข้างสูงแต่เหนือสิ่งอื่นใดในช่วงนี้ถึงแม้ว่ามีการอนุมัติสูงก็ขอให้วางแผนล่วงหน้าให้ดีว่าเรามีกำลังที่จะผ่อนจ่ายได้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับแล้วก็ตรวจสอบเอกสารให้ดีมีตะกรุดปรับฐานดวงติดตัวไว้ด้วยจะสามารถช่วยเราได้ดีมากๆเลยครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุลนะครับ อาจารย์ต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่น่าอิจฉามากเพราะว่าดวงดีมากๆฟ้าเปิดเลยนะครับดวงดีไม่แพ้ชาวลัคนาราศีเมษเลยนะครับเพราะชาวลัคนาราศีตุลในช่วงปลายปีนี้ทำอะไรก็ออกดอกออกผลหลายคนต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นผลสักเท่าไหร่นะครับแต่จากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยดวงเนี่ยจะค่อยเปิดมากยิ่งขึ้นฟ้าเปิดมากยิ่งขึ้นเป็นที่รักของเทพมนุษย์แล้วก็เทวดาที่แท้จริงในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะครับงานจะค่อยๆเติบโตมากยิ่งขึ้นรายได้เสริมรายได้ต่างๆจะหลั่งไหลเข้ามามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันความรักจะสดใสงอกงามคู่ครองของเราจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นหรือหลายคนที่เป็นคนโสดเนี่ยนะครับก็จะเริ่มเห็นมีคนเข้ามาจีบแต่ส่วนมากจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเรานะแต่คนที่มีอายุมากกว่าเนี่ยจะเข้ามาสนับสนุนเราอย่างดีเลยและเป็นคู่ที่ดีสำหรับเราเลยนะครับในเรื่องของการเงินบอกได้คำเดียวว่าเงินหล่นทับเป็นเหมือนกับราชาโชคเพราะดาวพฤหัสทับในภพปัตตนินั่นคือ หุ้นส่วนคู่ค้าคู่ครอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเล็งมาที่ตัวเราโดยตรงเลยทำให้การเงินของเรานี่ดีแล้วก็เบ่งบานมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลครับ อาจารย์อยากจะบอกว่าฟ้าเปิดดวงดีขนาดนี้วางแผนให้ดี รับรองว่าฟ้าเปิดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และสามารถเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆมากกว่าที่เราเคยคิดด้วยซ้ำนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิกครับในช่วงปลายปีนี้อาจารย์ต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่ต้องมีสติมากๆ เพราะมีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ส่งผลกระทบกับตัวเรามากๆเลยนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยนะครับจะดีหรือร้าย ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเรามีสติมากแค่ไหน ย้ำอีกหนึ่งครั้งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะดีหรือร้ายขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเรามีสติมากแค่ไหน จริงๆแล้วตามพื้นฐานของชาวลัคนาราศีพิจิก เป็นราศีลึกลับ และก็เป็นราศีที่เซนส์แรงมากๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยส่วนมากชาวลัคนาราศีพิจิก จะมีเซนส์ที่รู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลดีหรือร้ายกับแต่ละคนยังไง ขึ้นอยู่กับการรับมือของแต่ละคนและขึ้นอยู่กับฐานดวงของเราด้วย เพราะฉะนั้นเตรียมการรับมือ สิ่งที่อาจารย์บอกว่าเปลี่ยนแปลงนี้คือสิ่งที่ไม่คาดฝันเลย สิ่งที่เราเคยคิดว่ามันมั่นคงมาก มันอาจจะไม่มั่นคงอีกต่อไป สิ่งที่เราเคยคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ อยู่ดีๆมันอาจจะได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นฐานดวงใครแข็งแรงคนนั้นได้เปรียบ ไหวพริบและการวางแผนใครแข็งแรงคนนั้นได้เปรียบ ไม่ได้ดีหรือร้ายสักทีเดียว ดีไม่ดีขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับ และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่อาจารย์อยากจะบอกคือสำหรับคนที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ต้องการให้ดวงดีและการเงินดีมากยิ่งขึ้น ให้เน้นทำงานหรือทำกิจการเกี่ยวกับการช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คน แก้กับปัญหาต่างๆ เช่นอะไรได้บ้าง การซ่อมบำรุง ซ่อมรถ หรือการขายอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ แก้ไขรักษาสุขภาพให้กับผู้คน เครื่องมือทางการแพทย์นะครับ รวมถึงคนที่อยู่ในสายหมอดูด้วยนะครับ คนที่อยู่ในสายหมอดูพยากรณ์ หรือครูบาอาจารย์ต่างๆในช่วงปีนี้เนี่ยโดดเด่นในเรื่องการเงินเป็นพิเศษเลยครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูในช่วงปลายปีนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีธนูในช่วงปลายปีนี้เป็นดวงของราชา อยากได้อะไรคิดหวังอะไรมักจะสมหวังและได้มากกว่าที่เราต้องการหรือคาดหวังด้วยซ้ำแต่ติดอย่างเดียวเลยนะครับ ติดอย่างเดียวคือทุกอย่างที่คิดที่หวังที่ปรารถนามักจะต้องลงมือทำด้วยตัวเอง ไม่ค่อยมีคนเข้ามา support เราสักเท่าไหร่ สังคมกลุ่มคนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ย มักจะไม่ได้ให้การสนับสนุนเราเท่าที่ควร หรือถ้าเขาสนับสนุนเราก็ไม่ได้สนับสนุนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเติบโตและลงมือทำด้วยตัวเราเอง แต่ท้ายสุดแล้วไม่ว่าเราจะทำเองหรือคนสนับสนุน อาจารย์อยากจะบอกว่าดวงของเราเปิด ดวงของเราดี ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าชาวลัคนาราศีธนูดวงการเงินแล้วก็การงาน เหมือนโดนก้อนหินก้อนใหญ่ๆทับไว้ทำให้เงินเนี่ยไม่งอกไม่เงย และจะเอาเงินก็เอายากมาก แต่ต่อไปนี้หินก้อนนั้นโดนยกขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นการเงินจะคล่องขึ้น การงานจะก้าวหน้า แต่ทุกความก้าวหน้าของเราต้องใช้ความเพียรของเราเป็นหลัก และคนสนับสนุนไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ แต่ที่เหลือดีหมดเลยครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงปลายปีนี้นะครับ ปลายปีนี้ชาวลัคนาราศีมังกรเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่ดวงเด่นเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นการงานของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะค่อยๆเติบโตย้ำนะครับ ค่อยๆเติบโตไม่ได้ก้าวกระโดดนะครับ แต่เป็นการเติบโตที่มีเกียรติ ให้คนสรรเสริญสนับสนุน และคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรืออยู่ในตำแหน่งของผู้บังคับบัญชาเนี่ยลูกน้องจะให้การยอมรับเราดีมากยิ่งขึ้น เจ้าของกิจการก็เช่นเดียวกัน ผู้คนหรือลูกน้องจะอยู่ในโอวาทของเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ แต่ทุกการเติบโตนั้นจะไม่ได้เป็นการเติบโตก้าวกระโดดจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป และที่สำคัญชาวลัคนาราศีมังกรในช่วง ห้า เดือนกว่าๆของปลายปีนี้เนี่ยจะได้มีโอกาสได้รับทรัพย์ก้อนโตมากๆ ซึ่งทรัพย์ก้อนนี้เป็นทรัพย์ที่เราอาจจะคาดไม่ถึง และที่สำคัญไม่ได้ประมาณการไว้ล่วงหน้า แต่ได้มาแบบลาภลอยนั่นเองนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่อาจารย์ต้องเตือนชาวลัคนาราศีมังกรคือการเงินของเราเนี่ยนะครับมันมีเข้ามาเรื่อยๆแหละ แต่มันไม่ได้ดีแบบ พุ่งทะยานเลย มันจะค่อยๆเติบโตขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอะทำงานหนักมากยิ่งขึ้น แต่เงินเนี่ยอาจจะได้ผลตอบแทนน้อย เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ มันมีช่วงเวลาของมัน และมันมีช่วงจังหวะที่มันจะค่อยๆเติบโต อย่าใจร้อนมากเกินไป อาจจะทำให้การตัดสินใจบางอย่างพลาดได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมนะครับในช่วงปลายปีนี้ดวงเป็นยังไงอาจารย์จะเล่าให้ฟัง ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าชาวลัคนาราศีกุมในช่วงปลายปีนี้เป็นอีกหนึ่งราศีที่อาจารย์ต้องเตือน เพราะเป็นอีกหนึ่งราศีที่มีเรื่องเครียด มีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะมากๆ การทำงานของเรามักจะมีอุปสรรคเข้ามาแทรกแซง มีผู้คนเข้ามาเตะตัดขา มีคนเข้ามาเอาเปรียบเรา และที่สำคัญเนี่ยนะครับมักจะมาขโมยผลงานของเราด้วย ในเรื่องของการเงินก็จะมีการติดขัดเป็นระยะระยะนะครับ ในปลายปีนี้เนี่ยวางแผนการเงินล่วงหน้าให้ดี และต่อมาคือในเรื่องของสุขภาพก็ต้องเตือนกันด้วย นั่นคือลัคนาราศีกุมนะครับ อาจจะมีการเก็บเจ็บป่วยออดๆแอดๆส่วนมากเนี่ยการเจ็บป่วยมักจะมาจากความเครียดเป็นหลักด้วย แต่ถึงอย่างไรเนี่ยมีเรื่องร้ายๆหลายๆเรื่อง ก็มีเรื่องดีที่อาจารย์อยากจะบอกคือในช่วงปลายปีนี้ เรามีโอกาสจะได้เจอสังคมใหม่ ผู้คนใหม่และอาจจะทำให้เราได้พบโอกาสใหม่ๆในชีวิต เพราะฉะนั้น ถ้าในช่วงปลายปีนี้เรารู้สึกว่าดวงของเราไม่ค่อยเปิดเลย ดวงของเราเหนื่อยและอุปสรรคเยอะเนี่ยนะครับ มีสติให้มาก มีความเพียรให้มาก และพึ่งคนอื่นให้น้อยมากที่สุด มีสติอยู่กับร่องกับรอยให้มากจะช่วยเราได้ ที่สำคัญมีโอกาสนะครับ หนึ่ง กราบไหว้ปู่ย่าพญานาคนะครับ สอง กราบไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศก็จะสามารถดลบันดาลให้การเงินของเราคล่องมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้งานของเราเนี่ยขาดอุปสรรคหรือไม่มีอุปสรรคหรือคลี่คลายปัญหาไปได้มากเลยนะครับ หรือใครที่ยังไม่ได้ปรับฐานดวงมีตะกรุดปรับฐานดวงติดตัวไว้จะทำให้ดวงของเราไม่ล้มแล้วก็ฟื้นเร็วมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญสามารถช่วยให้ดวงของเรานั้นดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ดวงในช่วงปลายปีนี้แสดงความยินดีด้วยนะครับ ลัคนาราศีมีน เพราะปลายปีนี้การเงินดีมาก ถือเป็นราศีที่ดวงดีอันดับสองไม่แพ้ธนูเลย เพราะอะไร เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงกอบโกย เป็นช่วงที่หาเงินง่าย ได้เงินเยอะ หาเงินคล่อง ได้ซ้ำได้ซ้อน ได้ก้อนใหญ่ และเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำ หลายคนที่มีหนี้มีสินอาจารย์อยากจะบอกว่าดวงเปิดแล้ว มีโอกาสที่จะปลดหนี้ปลดสินได้เลย และที่สำคัญคนที่อยากได้บ้านได้รถได้ที่ดิน ได้ของมีค่าที่เราปรารถนาและฝันมานานมีเกณฑ์จะได้สูงมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราทุกคนต้องวางแผนชีวิตและวางแผนดวงไว้ให้ดีนะครับ ถ้าวางแผนฐานดวงไว้ดี วางแผนการเงินไว้ดี ดีแน่นอน แต่อาจารย์เตือนเรื่องหนึ่งเล็กๆน้อยๆนั่นคือเรื่องของการตัดสินใจ ในช่วงปลายปีนี้มีเกณฑ์จะตัดสินใจพลาดอยู่นะ และการตัดสินใจพลาดนั้นอาจจะกระทบถึงเรื่องการเงินการทองของเราด้วย ให้ระมัดระวังการเซ็นสัญญาเอกสารหรือตัดสินใจลงทุนให้ดูให้ดี แต่นอกนั้นดีทุกเรื่องเลยครับ และทั้งหมดนี้เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าของช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครบทั้ง สิบสอง ราศี อาจารย์จะมาจัดอันดับทั้ง สิบสอง ราศีว่าราศีไหนที่ดวงดีมากที่สุดนะครับ อันดับ ห้า ราศีที่ได้อันดับ ห้า มีทั้งหมด สาม ราศี นั่นคือ ราศีกุม ราศีกัน และก็ราศีสิงห์นะครับ ซึ่งเป็นราศีที่อาจารย์เตือนมากที่สุดให้มีสติปัญญา และก็มีสติรู้ตัวอยู่เสมอวางแผนชีวิตให้ดีนะครับ ต่อมา อันดับสี่ได้แก่ราศีพิจิกและราศีพฤษภครับ ในสองราศีนี้ก็จะมีบางเรื่องที่อาจารย์เตือนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีสติให้มากในการวางแผนชีวิตล่วงหน้า แล้วก็ทำบุญเยอะๆนะครับ ต่อมาราศีดวงดีอันดับสามได้แก่ราศีเมถุนและราศีมังกรครับ ต่อมาราศีดวงดีอันดับสองได้แก่ราศี ธนูและมีนครับ และราศีดวงดีอันดับหนึ่งในช่วงปลายปีนี้ได้แก่ ราศีเมษ ราศีตุล ราศีกรกฎครับ อาจารย์อยากจะบอกอย่างนี้ว่าในแต่ละราศีเนี่ยหลายราศีก็ดวงดีมาก หลายราศีก็ฟ้าเปิดดวงเปิดนะครับ และหลายราศีเนี่ยอาจารย์ก็มีการเตือนไปแล้วว่าให้ระมัดระวังเรื่องอะไร อาจารย์เชื่อว่าการพยากรณ์ในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับเราทุกคนนะครับสำหรับคนที่เตรียมตัวดีแน่นอนไม่ว่าคุณจะดวงดีหรือดวงร้ายแค่ไหนก็ตาม ถ้าเตรียมตัวมาดี เตรียมตัวคือการวางแผนชีวิตของตัวเองล่วงหน้าเนี่ยเราจะสามารถรับมือได้กับในทุกสถานการณ์ และอย่างที่สองคือลิขิตฟ้าถ้าเตรียมตัวเตรียมดวงไว้ดีฐานดวงเราดีอยู่แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าในช่วงนั้นดวงของเราตกตกก็จะตกไม่มาก แล้วก็ตกก็จะเป็นตกระยะสั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสถ้าไม่ได้ปรับฐานดวง ไม่เคยปรับฐานดวงกับอาจารย์มาก่อน ก็ให้มีตะกรุดปรับฐานดวงติดตัวไว้ ส่วนตัวแล้วตัวอาจารย์และลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยติดตัวไว้เนี่ยก็เกิดความงอกเงยงอกงาม ถามว่ามันยังมีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตอยู่บ้างไหมมี แต่พอมีแล้วมักจะมีคนเข้ามาสนับสนุน แล้วก็สามารถฟื้นได้เร็ว เหมือนกับชีวิตอาจารย์ที่ผ่านมา ที่เมื่อเจออุปสรรคร้ายๆหนักหนาสาหัสแค่ไหน หนึ่งเดือนสองเดือนผ่านไปได้ แล้วก็ทวีคูณ ดีฟื้นขึ้นมามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ท้ายสุดแล้วสิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนคือ สติต้องมีปัญญาต้องมีทำบุญควบคู่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีบุญวาสนาต่อกันก็น่าจะจองทันนะครับ สวัสดีครับ